นะ ถ้า ไปประจักษ์แจ้งในตัวผัสสะตัวนั้นตัวเดียวเท่านั้น สามารถ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ อารมณ์แต่ละอารมณ์ คือ ตัวปัจจุบันธรรมที่ปรากฏก็คือ คือผัสสะเนี่ยนะ ได้แก่ตัวผัสสะ จักขุสัมผัสสะโสตสัมผัสสะฆานะสัมผัสสะชิวหาสัมผัสสะ กายสัมผัสสะแล้วก็มโนสัมผัสสะ จริงๆแล้วเราจะสามารถเรียก ว่า ความรู้สึกก็ได้นะ รู้สึกทางตาเนี่ยเราเราเราเรียกว่าเป็นจักขุสัมผัสสะได้เลยนะ ความรู้สึกทางตาเนี่ย เรียกว่าจักขุสัมผัสสะได้ รู้สึกทางหูก็เรียกว่าโสตสัมผัสสะได้ รู้สึกทางจมูกเรียกว่าฆานสัมผัสสะได้รู้สึกทางลิ้นก็ ชิวหาสัมผัสสะได้ รู้สึกทางร่างกายก็เรียกว่ากายสัมผัสสะได้ รู้สึกทางใจเป็นมโนสัมผัสสะ ทำไมความรู้สึกเหล่านี้ จึงเป็นตัวผัสสะ เพราะว่า ขณะที่ปัจจุบันธรรมปรากฏเนี่ย รู้สึกทางตาปรากฏเกิดขึ้นเนี่ย จักขุประสาทที่กระทบรูปารมณ์นั้นยังไม่ดับไป จักขุวิญญาณคือรู้สึกทางตาที่เกิดขึ้น ได้ประชุมรวมกันสามประการ เมื่อ ประชุมรวมตัวกันสามประการจึงทำให้เกิดความรู้สึก ตรงนี้ท่าน แสดงตัวผัสสะเป็นประธานนะ เมื่อแสดงตัวผัสสะเป็นประธานจักขุวิญญาณ ก็ไม่ได้แสดงเป็นประธาน จึงผัสสะก็เกิดกับจักขุวิญญาณเนี่ยในจักขุวิญญาณเกิดขึ้นเนี่ย มี นามธรรมเกิดพร้อมกันกับจักขุวิญญาณ มีอะไรบ้างอ่ะ ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตา ชีวิตินทรีย์แล้วก็มนสิการ รวมทั้งหมดสัมปยุตตธรรมตรงนี้ มีอยู่แปดประการ จักขุวิญญาณหนึ่งผัสสะหนึ่ง เวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่งสัง ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาอีกหนึ่ง แล้วก็ผัสสะเวทนา สัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการ นี่คือสภาวธรรม เรา เรียก ว่าความรู้สึก ทางตาก็ได้นะ ไอ้ความรู้สึกทางตาก็เกิดขึ้น ทั้งหมด เจ็ดแปด ประการเนี่ย ที่ทำหน้าที่ ประชุมรวมกัน สำเร็จเป็นตัว จักขุสัมผัสสะ ฉะนั้นมีความรู้สึกทางตา ไอ้ความรู้สึกทางตาตรงนั้นเนี่ย ถ้า เรากระทำโยนิโสมนสิการ คือเข้าไปใส่ใจ มีสติเข้าไประลึกถึง เมื่อมีโยนิโสใส่ใจถูกตรงนี้ สติก็เกิดด้วยนะ สติเกิด สติปัฏฐานเกิด เมื่อโยนิโส กับสติทำงานร่วมกัน ก็ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ ปัญญาเกิดขึ้นรอบรู้ ปัญญาก็เกิดขึ้นรอบรู้ รอบรู้อย่างไรอ่ะ รอบรู้ความเป็นจริงว่าผัสสะนั้นเนี่ย มีการแปรเปลี่ยนไป มีการคงทนอยู่ไม่ได้ มีการดับไปหมดไป กลายเป็นของว่าง ก็คือเข้าไปเห็นเป็นอนิจจัง ทุกขังแล้วก็อนัตตา ในการเข้าไปเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตรงนี้ ก็เริ่มต้นจากอุทยัพพยญาณเห็นเกิดเห็นดับ ภังคญาณ พยญาณเนี่ย ไปตามลำดับเนี่ย คือวิปัสสนาญาณที่เกิดขึ้นเนี่ย แต่ละ ญาณแต่ละญาณเนี่ยก็ไปเกี่ยวข้อง กับ การเกิดการดับ แล้วแต่จะไปชัดเจนตัวไหน ก็คือเกี่ยวข้องกับไตรลักษณะ ไปเห็น โดยไตรลักษณะ พอใส่ใจเห็นชัดเจนมากขึ้นวิปัสสนาก็แก่กล้าขึ้น แก่กล้า แล้วก็ทำให้เกิดการถ่ายถอน ถ่ายถอน ถ่ายถอน อภิชฌาและโทมนัสนะ ที่ถูกถ่ายถอนคืออภิชฌาถูกถ่ายถอน โทมนัสถูกถ่ายถอน ก็คือความยินดีความยินร้าย ทำให้ ความยินดีไม่เกิดความยินร้ายไม่เกิด เมื่อความยินดียินร้ายไม่เกิด กิเลสก็ไม่เกิด ทำให้ กิเลสไม่เกิด เป็นการหยุดกิเลส ตรงนี้เขาเรียกว่าระวังนะที่บอกว่าระวัง ระวังบาปอกุศลธรรมก็คือระวัง ความยินดียินร้ายสองประการเนี่ยไม่ให้เกิด เมื่อ เข้าไปเห็นความเป็นจริง โดย ไตรลักษณะหรือสามัญลักษณะเนี่ย ก็ทำให้เกิด การวางเฉย เมื่อมีการวางเฉยเฉยด้วยวิปัสสนาตรงนี้เขาเรียกว่าวิปัสสนูเปกขา เข้าไปมองเห็น โดย วิปัสสนาปัญญาแล้ววางเฉยเนี่ย การวางเฉยนั้นวางเฉยด้วยวิปัสสนา ท่านเรียกว่า วิปัสสนูเปกขา <coughs> ตรงนี้นี่เองนะที่ที่ระวังบาปได้นะ ระวังบาป อกุศลธรรม ที่ยังไม่เกิดนะ ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิด ก็ ผัสสะเกิดขึ้นแต่ละผัสสะแต่ละผัสสะเนี่ย บาปอกุศลธรรมมีสิทธิ์ที่จะเกิด เมื่อมีผัสสะแล้ว บาปอกุศลธรรม มีโอกาสที่จะเกิด ถ้ามีการระวัง บาปอกุศลธรรมก็ไม่เกิด ถ้าไม่ได้ระวัง บาปอกุศลธรรมก็จะเกิด บาปอกุศลธรรมเกิดอย่างไรอ่ะ เมื่อไม่ได้ใส่ใจผัสสะ เวทนาก็เกิด เวทนาก็จะมี สุขเวทนาทุกขเวทนาและก็อุเบกขาเวทนา ถ้าเป็น สุขเวทนา ตัณหาความยินดีในสุขก็จะเกิดนี่คืออกุศลธรรม ถ้าเป็นทุกขเวทนา โทมนัส ความยินร้ายขัดเคืองใจก็จะเกิดนี้เป็นอกุศลธรรม หรือถ้าเป็นอุเบกขาเวทนา แล้วไม่ได้ใส่ใจ อวิชชาก็เกิด คือโมหะปกปิด ภาวะ ของเวทนาทำให้มองไม่เห็นความเป็นจริงว่า เป็นไตรลักษณะเป็นสามัญลักษณะ เขามองไม่เห็นความเป็นจริง สุขเวทนา ยินดีเกิดทุกขเวทนายินร้ายเกิด อุเบกขาเวทนา ขาดโยนิโสมนสิการขาด สติปัฏฐาน อวิชชา เกิด เห็นไหมเนี่ยบาปอกุศลธรรมเกิดเลย เมื่อมีผัสสะ แล้วไปถึงเวทนา คราวนี้บาปอกุศลธรรมก็เกิด ในการระวังบาปอกุศลธรรมก็คือ เมื่อมีผัสสะ โยนิโสใส่ใจทันที สติปัฏฐานเข้าไประลึกถึงทันที คราวนี้ เมื่อมีโยนิโสกับมีสติปัฏฐาน วิปัสสนาปัญญาก็เกิดมองเห็นความเป็นจริง พอไปมองเห็นความเป็นจริง ปัญญาเกิด วิปัสสนาปัญญาเกิดก็วางเฉย วางเฉยก็ขจัดความยินดีขจัดความยินร้าย ก็คือไม่ทำให้ความยินดีเกิด เพราะผัสสะนั้น ไม่ทำให้ความยินร้ายเกิดเพราะผัสสะนั้น ก็เลยเรียกว่าระวังบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ไม่ให้เกิด คราวนี้เมื่อโยนิโสไม่ทันในผัสสะ สติเข้าไประลึกไม่ทัน เวทนาก็เกิด สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออุเบกขาเวทนา ตอนเวทนาเกิด ก็ยังอีกขั้นตอนหนึ่งนะ ที่เราจะหยุดยั้งบาปอกุศลธรรม ยังสามารถระวังได้ เพราะบาปอกุศลธรรมยังไม่เกิด เราระวังตรงผัสสะไม่ทัน ก็ไประวังที่เวทนา พอสุขเวทนาเกิด โยนิโสมนสิการ สติปัฏฐานเกิด เข้าไปเห็นสุขเวทนา ตาม แนวทางของเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือทุกขเวทนาเกิดโยนิโสในทุกขเวทนา อุเบกขาเวทนาเกิดโยนิโสในอุเบกขาเวทนา เมื่อเข้าไปโยนิโสในเวทนาใดเวทนาหนึ่ง สติปัฏฐานเกิดขึ้นระลึกถึงเวทนานั้นๆก็จะทำให้ปัญญาเกิด เห็นเวทนานั้น โดยไตรลักษณะหรือสามัญลักษณะ วิปัสสนาปัญญาเกิดวางเฉย เรียกว่าวิปัสสนูเปกขา ก็ เป็นการระวังบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิด อ่ะคราวนี้ระวังไม่ทันทำไมอ่ะระวังผัดที่ผัสสะก็ไม่ทันระวังที่เวทนาก็ไม่ทัน ยินดียินร้ายเกิด พอเป็นสุขเวทนา ยินดีพอใจเกิดตัณหาเกิด พอเป็นทุกขเวทนาโทมนัสเกิด หรือ อุเบกขาเวทนา อวิชชาเกิด นี้เรียกว่าระวังไม่ทัน เมื่อระวังไม่ทันบาปอกุศลธรรมก็เกิดขึ้น เมื่อบาปอกุศลธรรมเกิดขึ้น ต้องใช้ปหานประธาน ปหานะประธาน จัดการบาปอกุศลธรรม ก็คือ โยนิโสในบาปอกุศลธรรมเลย สติปัฏฐานเข้าไประลึกถึงบาปอกุศลธรรม อะไรเกิดอ่ะอภิชฌาก็โยนิโสในอภิชฌา หรือโทมนัสก็โยนิโสในโทมนัส ถ้าเป็นอวิชชา ก็ยากหน่อยนะ โยนิโสยากหน่อย เพราะว่าวิชาแปลว่าปกปิดเนี่ยนะปกปิด ปกปิดภาวะ แห่งความเป็นจริงทำให้มองไม่เห็นโดยไตรลักษณะ โยนิโสก็ไปทำงานในบาปอกุศลธรรมเอาบาปอกุศลธรรมนั้นเนี่ย มาใส่ใจสติเข้าไประลึกถึง แล้วก็มองเห็น ตัวบาปอกุศลธรรมนั้นเนี่ย โดยสามัญลักษณะหรือไตรลักษณะ ก็ทำให้เกิดการวางเฉย เมื่อตัววางเฉยเกิด ชื่อว่าเป็นการละบาปอกุศลธรรม ที่เกิดขึ้นมาแล้ว บาปอกุศลธรรมเกิด ท่านให้ ใช้ประหารประทานนะ ใช้การละนะละบาปอกุศลธรรม ที่เกิดขึ้นมาแล้วด้วยการเข้าไปใส่ใจตัวบาปอกุศลธรรม ส่วนภาวนาประทานเนี่ย ก็ทำให้กุศลใหม่ๆเกิด กุศลใหม่ๆเกิดเนี่ย เกิดได้หลายวิธีนะเกิดได้หลายวิธี โยนิโสในผัสสะ ก็เป็นการให้กุศลใหม่ๆเกิด โยนิโสในเวทนา ก็เป็นการ ให้กุศลใหม่ๆเกิดเนี่ย ตอนละวังบาปอกุศลธรรมเนี่ย ชื่อว่า เป็นภาวนาประทานด้วยนะคือทำให้ กุศลใหม่ๆเกิด หรือ ขณะทำ <coughs> หน้าที่ประหารประทาน ละบาปอกุศลธรรม ละบาปอกุศลธรรมด้วย แล้วก็เป็นภาวนา ประทานด้วยเป็นได้ทั้งสองอย่างเลย เพราะว่าเวลาโยนิโสมนสิการในบาปอกุศลธรรมที่เราต้องการละบาปอกุศลธรรม ก็เป็นการเจริญกุศล ทำให้กุศลเกิด อันนี้ก็ชื่อว่าภาวนาประทาน เป็นการกระทำให้ กุศลใหม่ๆเกิด เมื่อมีโยนิโสมนสิการเวลาใด มีสติปัฏฐานเวลาใด นั้นหมายถึง เป็นการกระทำภาวนาประทาน เพราะว่าโยนิโสจะเกิดต้องเกิดกับกุศลจิต จะไม่เกิด กับจิตพวกอื่นนะ สติปัฏฐานจะเกิดต้องเกิดกับกุศลจิต ก็ชื่อว่าเป็นการทำกุศลใหม่ๆให้เกิด ส่วนอนุรักขณาประทานนั่นคืออะไรอ่ะ รักษาระดับ ของกุศลที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ให้ตกต่ำ ในการรักษาระดับรักษาอย่างไรอ่ะ วันนี้เราใส่ใจได้หนึ่งชั่วโมง วันพรุ่งนี้ก็ต้องใส่ใจให้ได้หนึ่งชั่วโมง ถ้าใส่ใจไม่ได้หนึ่งชั่วโมง ระดับของกุศลตกต่ำ ถ้ารักษาระดับของกุศลให้มันเกิดเสมอต้นเสมอปลายเนี่ย นั่นคืออนุรักขณาประทาน ไม่ให้ ไม่ให้ ตกต่ำ ก็คือไม่ให้น้อยฝ่า ทำให้ กุศลนั้นเนี่ยเกิดสม่ำเสมอ ถ้า เราขาดการ โยนิโสขาดการ ระลึกรู้สึกเนี่ย กุศลตกต่ำ ถ้ามีการโยนิโสอยู่บ่อยๆ สติปัฏฐานอยู่บ่อยๆก็ชื่อว่าเป็นการ รักษา กุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้ตกต่ำ ก็ให้มันเกิดเรื่อยๆ เกิดอยู่ประจำประจำ ในการมาปฏิบัติธรรมก็คือมา กระทำให้ สิ่งสี่สิ่งนี้เกิดนะ ก็คือประธานความเพียรนะ ความเพียรสี่ประการ ถ้าความเพียรสี่ประการเกิด เราก็จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสในการที่จะเข้าถึงธรรม มีโอกาสที่จะ เข้าไป เห็นอริยสัจธรรม เห็นด้วยประธานคือความเพียร ความเพียรพระองค์จึงทรงแสดงว่า บุคคล ล่วงพ้นจากทุกข์ได้เพราะความเพียร ก็คือเพียรสี่ประการนี้นี่เองนะ ให้เพียรสี่ประการเนี่ย ก็เกี่ยวเนื่องกันกับอะไรอ่ะ <coughs> เกี่ยวเนื่องกันกับ โยนิโสมนสิการและก็สติปัฏฐาน สัมมัปปธานสี่เนี่ย เป็นธรรมะหมวดหนึ่งในโพธิปักขิยธรรม สติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปด ใน อนุโลมญาณเนี่ย จึงมองเห็นไง มองเห็นว่า เมื่อ ปฏิบัติตามโพธิปักขิยธรรมเนี่ย วิปัสสนาญาณทั้งแปด เริ่มต้นจากอุทยัพพยญาณเนี่ย ไปถึงสังขารุเปกขาญาณ เกิดขึ้นเนี่ย อนุโลมญาณก็คล้อยตามไง คล้อยตามว่า ปัญญาคือความเห็นแปดประการนี้นี่แหละ ที่จะเป็นทาง ไปสู่ความหลุดพ้น แล้วก็อนุโลมญาณก็ คล้อยตาม ข้อปฏิบัติ ที่กระทำให้วิปัสสนาญาณทั้งแปดเกิดก็คือโพธิปักขิยธรรม ท่านบอกว่าคล้อยตาม วิปัสสนาญาณแปด ที่ ได้เห็นมา คล้อยตาม ธรรมะเบื้องบนคือโพธิปักขิยธรรม ตรงนี้ถ้าอุปมาเหมือนกับ พระราชานะ พระราชา ได้ เข้าร่วม ในการ ชำระคดี โดยมี อมาตย์ราชบัณฑิตแปดท่านนะ เป็นผู้วินิจฉัยคดี พระราชาได้ฟัง คำวินิจฉัยคดีของอมาตย์ราชบัณฑิต แล้วพระองค์ทรงพอพระราชหฤทัย ในการตัดสินในการวินิจฉัยคดี ว่า กระทำได้ถูกต้องนะ พระองค์ทรงใช้อะไรตัดสินนะ ที่ตัดสินก็คือ ตามคำวินิจฉัย ของ อมาตย์ราชบัณฑิตแปดท่าน แล้วพระราชารู้ได้ยังไงว่าอมาตย์ราชบัณฑิตแปดท่านเนี่ยวินิจฉัยถูก เพราะมีตัวบทกฎหมายเป็นโบราณราชประเพณี ไอ้ตัวบทกฎหมายเป็นโบราณราชประเพณีเนี่ย บัณ อมาตย์ราชบัณฑิตเนี่ยได้วินิจฉัยไปตามโบราณราชประเพณี ตามตัวบทกฎหมายพระราชาเป็นนักแม่นกฎหมายนะ ก็เข้าใจว่าอมาตย์ราชบัณฑิตนั้นเนี่ย ได้ตัดสินถูกต้องตามโบราณราชประเพณี โบราณราชประเพณีนี่คืออะไรโพธิปักขิยธรรม อมาตย์ ราชบัณฑิตก็คือวิปัสสนาญาณแปด ตั้งแต่อุทยพยานไปจนถึงสังขารุเปกขาญาณ ก็คือ วิปัสสนาญาณทั้งแปดเกิด ก็เพราะเป็นไปตามโพธิปักขิยธรรม ที่เรายกตัวอย่างขึ้นมาก็คือสัมมาประธานสี่สัมมาประธานสี่ แต่ละ หมวดแต่ละหมวดเนี่ย จะต้องเกิดขึ้นนะการปฏิบัติเนี่ยโพธิปักขิยธรรมแต่ละหมวดแต่ละหมวดเนี่ย มันผู้ปฏิบัติธรรมที่ ต้องการความชัดเจนเนี่ยต้องชัดเจนในโพธิปักขิยธรรมอีก สติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้า พละห้าโพชฌงค์เจ็ด มรรคมีองค์แปด วิปัสสนาปัญญาจะเกิดก็เกิดจากโพธิปักขิยธรรมเนี่ย โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ แล้วก็โพธิปักขิยธรรมจะต้องเกิดทุกหมวด เวลา เกิดขึ้นครบบริบูรณ์เนี่ยจะไปครบบริบูรณ์ ใน มรรคจิตนะพอมรรคจิตเกิดโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเนี่ยจะเกิดขึ้นครบบริบูรณ์ แล้วก็ นี่คือ หนทาง แห่งการกระทำความเพียรนะ ว่า จริงๆที่ เราบอกว่าเพียรเจริญปัญญาเนี่ยไม่ใช่ปัญญาตัวเดียวนะ ก็คือกระทำ ธรรมะ เจ็ดหมวด สามสิบเจ็ดประการให้เกิดขึ้นครบบริบูรณ์ แล้วก็หัวใจในการที่จะกระทำให้ ธรรมะเจ็ดหมวด หรือสามสิบเจ็ดประการเกิดขึ้นครบบริบูรณ์ก็อยู่ที่ โยนิโสมนสิการ กับสติปัฏฐาน สติปัฏฐานเนี่ยท่านจึงแสดงว่าเป็นมรรคเบื้องต้นนะ มรรคเบื้องต้นก็คือ บุพภาคมรรค ส่วนอริยมรรคมีองค์แปดเป็นมรรคเบื้องปลาย เมื่อกระทำมรรคเบื้องต้นให้เกิด มรรคเบื้องปลายก็จะตามมา ก็คืออริยมรรคนะ จุดหมายปลายทางก็คือ มรรคเบื้องปลาย เริ่มต้น ก็คือมรรคเบื้องต้น เดินไปตามมรรคเบื้องต้นคือสติปัฏฐานสี่ แล้วก็จะทำให้มรรคเบื้องปลายคือ อริยมรรคมีองค์แปดเกิด เมื่อ มรรคมีองค์แปดเกิด ก็เห็นอริยสัจธรรมการเห็นอริยสัจธรรมเห็นด้วยปัญญาในมรรค อริยมรรคจะเกิด ก็ว่าไปตาม โพธิปักขิยธรรม ต้องทำโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการให้เกิดนะ เรามีหน้าที่มากระทำความเพียรมีหน้าที่ภาคเพียร พยายาม เมื่อเรา ไม่ย่อท้อต่อการกระทำความเพียรเนี่ย โอกาส ในการที่จะเข้าถึงธรรมมีนะ มีโอกาส เรา จะมีโอกาสในการ เข้าถึงธรรมในอริยสัจธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้เราเดิน ไปตามเส้นทางที่พระองค์ทรง แสดงไว้เนี่ย ใน หนทางเพื่อความหลุดพ้นนะ หนทางเพื่อความหลุดพ้นก็คือโพธิปักขิยธรรมนี่เอง โพธิปักขิยธรรมธรรมที่เป็นฝักฝ่าย ใน โพธินะโพธิก็คือตรัสรู้นะ ธรรมที่เป็นฝักฝ่ายในการตรัสรู้ธรรมที่เป็นฝักฝ่าย ในการ บรรลุธรรมในการเข้าถึงธรรม วันนี้ก็ พอสมควรแก่เวลานะ สุดท้ายนี้ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า คุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์เจ้า คุณของทานศีลภาวนาที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมา จงมารวมกันเป็นเดชเป็นตบะเป็นภรวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่งให้ทุกๆท่าน มีสติมีปัญญามีดวงตาเห็นธรรม รู้แจ้งแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยกันทุกๆท่านทุกท่านเทอญ